ควานตัวน้อยสวัสดีค่ะ
โชว์ครับลูก โชว์เป็นลูกของวิทยาที่เป็นควานวันดีครับ
คลิปภาพและเรื่องราวน่ารักจากคุณหนูนา
แล้วช่วงหลังวิทยาเจ็บตา
อ๋
กัญจนาศิลป
หลายสิ่งเนี่ย
อ
อาชา
โชว์ทำแทนพ่อได้เยอะ
ในวันที่เธอมีโอกาสไปหากันยาธารินและน้อง
อ๋อดีจังเลยโชว์อายุเท่าไหร่ละ
หนูอายุ
เมฆา เด็กๆวุ่นวายน่ารักมากครับแต่
สิบขวบแล้วเหรอลูกอ๋อ
บางวันแต่งชุดลูกเสือเลยนะกลับจากโรงเรียนปุ๊บไม่ไม่เปลี่ยน
คุณนาบอกว่าไหวครับ ให้เหตุการณ์
อ๋อลูกเสือ
เสื้อผ้า
และภาพเล่าเรื่องเลยนะครับ
มาเลี้ยงลูกช้าง อ๋อโชว์เรียนทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหมใช่ไหมลูก กันยาแข็งแรงยัง กินนมเก่งไหม สู้กับทารินได้ไหม
ใครชนใครใครเริ่ม
ทารินเริ่ม
โอ
แต่กันยาก็ไม่ยอมใช่ไหม
้ นี่คือจะปีนข้ามไปเขาเคยเดินค่ะเวลาเนี้ย
เหรอ
อ๋อ เป็นเวลาเด
เป็นเวลาออิก
น
อ๋อใช่ใช่ลืมลืมนึกตารางเข้าไป
เป็นเวลาเออเออ
อ๋องั้นก็ให้เขาออกไหมเพราะว่าเขาเคยทำอะไรก็ให้เขาทำตาม
ใช่ให้เขาเดินเถอะค่ะ
ทำตาม
ปกติแล้วค่ะอ๋อเขาเคยทำไง
ถึงเวลาแล้วฉันไม่ออกสักที
อ๋อตอนนี้
อันนั้น
อ่าอ่าเอา
นานๆจะเห็นทารินกินนมแล้วคนนี้เล่นเขาถ่ายคลิปที่ไรเห็นแต่คนนี้
สลับกัน
อ๋อสลับกัน มาแล้วมาแล้วจากกินนมก็ชัด
แต่ทารินกินนมอะมีความมั่นคงมาเอาแล้วเดี๋ยวสงครามใต้ท้องแม่แล้วครับ
สงสัยแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ
อืมอืมอืมเอาหลบให้เลย
หลบเลย
จัดลำดับดีๆอะ
แต่คนนี้เขาจะติด
นี่นี่นี่ดูงวง
เขาจะกินแต่ข้างซ้ายตลอดอะ
ไม่คุย
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อเห็นแต่ในคลิป
ตัวจริง
คนนี้กินทางซ้ายตลอดเลยเหรอคะอืมนี่กินพร้อมกันเลยนะยูกิ
อืมอืมอืม
อ่า
ไม่เห็นถ่ายให้เห็นกินพร้อมกันหรือเปล่า
แต่พี่สุนัขสังเกตไหมครับว่ายังไงก็ตามแม่เขาจะเอื้อเอื้อกันยามากกว่า ถ้าสังเกต step องศาเท้าเนี่ย
เพราะว่ากระเถิบกระเถิบอืม
ยังไงเท้าเนี่ยจะเปิดเพื่อช่วยมากกว่า รู้รู้เลยว่า ที่ผมเคยบอกว่ารักนะ แต่ว่าแสดงออกแบบคนนึกไม่ออกครับว่าเขาแสดงออกอย่างนี้
เข้าใจค่ะ รู้ว่าตัวไหนกินยากนี่คือเขาดูดแบบได้นมแล้วจริงๆใช่ไหมเขาดูดแบบกินนมได้
ครับผม คือ
โอ้
ไอคนบีบอะบางทีไม่ไม่นมออกมาเพราะว่าเราไม่ได้บีบด้วยระบบสูญญากาศแต่ลูกช้างเขามี suction ด้วยสูญญากาศครับ
ดูดด้วยสุญญากาศ อร่อยมากเลย
ฟังเสียงให้ทัน
ไม่เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยนะพอเห็นน้องมากินนมแม่
มันมันไรกันมันขับเคลื่อนกันเธอได้ฉันต้องได้
ทำนองนั้นแหละ
คุยคุยลองอธิบายหน่อย
อร่อยดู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 ขาเขาดูขาเขา
มีจุดสังเกตยังไงว่ากินนมได้ ที่ที่เอ่อกระเดือกอะลำคออะชี้ให้ให้คุณหนุนอาดูที
อ๋อ มันมีกลืนเอื้อกเอื้อกเหรอ
นี่ครับคุณหนุนเราดูพลังทุกพลังการใช้แก้อ่ากล้ามเนื้อกระพุ้งแก้มกับลิ้นนะครับ
เออเห็นแล้ว เออเออเออ
ไม่ไม่ธรรมดาเลย
เออเออ
เออเขาหาองศาแล้ว
เห็น
หาองศาได้แล้วค่ะโอ้นี่ท่าใหม่
อืม
ท่าใหม่อันเนี้ย
ครับ
ปกติค่ะ
อืม
เราจะรู้สึกว่าทำไมกันยาถึงดูดไม่เข้าสักที
แต่มุมแต่มุมดีนี่ผมมีครับ
แล้ว ค่ะน้ำหนักล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือแปดสิบแปด
เดี๋ยววันนี้เรารู้กันใหม่เราจะเริ่มเริ่มกันใหม่
เดี๋ยววันนี้ใช่อ่า
ช่วงลงอยู่
ก็ชัดแล้วนะ ถ้าเขาไม่ได้นมแม่ช้างเลยสีจากเอ็นฟแลกจะขาวกว่านี้
จะขาวกว่านี้อีกอืม
ใช่ครับ อันนี้เข้มขึ้นมาแล้วครับ
เบ่งแล้วลูก
เบ่งลูกลูกเออเร็วลูก
โอ้โห ดูขาขาเบ่ง
ลูกเอาเร็วลูกป้าช่วยเบ่งเร็วอุ้ย
อันนี้คือนิยามของคำว่าขี้ติดตูดของแท้
โอ้ยเร็วลูกตัวแล้วลูกโอ้ยเขากำลังทำสมาธิอย่าไปเสียง
คุณหนูนะครับ
ค่ะ
ถ้าจำประโยคนึงที่ผมกับป้อมพูดบ่อยเลยว่าเวลาเรามาทำงานหน้างานแล้วอยู่กับช้างพวกเนี้ยแล้วเรากลับบ้านไปเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราปวดฝ่าเท้าจังเลย
เขาก็จิกจิกจิกเชียร์
เดินก็ไม่เดิน โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ผมว่าทำให้ทำให้ทีเราคุณหนูนาไม่ว่ากันยาจะทำอะไร มันจะทำให้เราต้องจิกเท้าตลอดเวลาเลยว่า เมื่อไหร่เออคนอื่นเขาทำไปเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
สงสัยจะหนีเข้าไปแล้วล่ะ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ
มันเป็นเรื่องตลกที่
ขาโคตรอยู่อ่ะ
แต่แต่พี่พี่เลี้ยงเขาบางทีเขาก็ใจแข็ง
อ๋อ
อดเป็นคน
เดินขี้ติดตูดไปลูก
เนี่ยเดี๋ยวเขาชี้ขาตูดด้วยของ
อืม
แต่เขา
แท้
ของแท้
ก็
ต้องเติมน้ำหน่อย ต้องเติมน้ำให้ตื่นเต้นหน่อย
เอาน้ำมาเร่ง เนี่ยหดกลับเข้าไปละ
เอาเร็วอึ๊บ กันยาป้าช่วยเบ่งลูกเร็ว
อ้าวน้องน้องมา
ไปเล่นน้ำเยอะๆไปไป
อึ๊บ
ขี้คาตูดอยู่ค่ะ
ได้ได้อยู่ค่ะ ต้องให้
ตัวละช่วย
เห็นน้ำกระตุ้นหน่อย
เออลูกกันยาสู้ลูกสู้กันยา
เหมือนมนุษย์ ถ้าได้ยินเสียงน้ำไหลปวดฉี่
ออกมาลูกออกมาลูกออกมาเร็วชวนน้องเลย เหมือนซอฟไอศครีมของญี่ปุ่นเลยอะ
กินไหมล่ะ
มาดูบ้างมา
รสชาเขียวได้ไหมคะ
นั่นแหละรสชาเขียว
ซ้ายไปซ้ายไปกัญญาไป
เนี่ยดูดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อุนจิออกมาแล้ว อุนจิแล้ว
Age and the teeth
มาลูกมานี่แล้ว มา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 
เสียงแมนมาก
The first healthy baby is supposed to be able to
ไม่ยอมเบ่งนะ เริ่มเล่น
one hour and then then depends on mother
มันคาตูดอยู่นะ
เอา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 
and then
ป้ายเสาแล้ว
and the first probably
ชวนแล้วชวนแล้วลูกชวนแล้ว มันตองแต่งตองแต่งแล้วลูก
เออ ออกมาแล้วออกมาเยอะขึ้น
ตองแต่งตองแต่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชวนแล้วชวนแล้วอ้าว
อ้อ ลุ้นกันแทบแย่
เหนื่อย
สบายใจ
เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวยูกิถ่ายรูปอุนจิเทียบกันด้วยนะสอง
ไม่อันนั้นอันนั้น อันนั้นเขานมทิพย์โอเค เรียบร้อย
อ่า น่าจะหมดแล้วนะ
อืม
คุยกับพี่พัฒน์ไปว่าน่าจะเป็นความจำเดิมครับคุณหนูนาว่าตอนนี้เขาพลัดหลงกับแม่มาเขารู้สึกว่าเงยขึ้นไปแบบนี้แล้วจะ
อืมสงสัยเป็นนมทิพย์
จะเจอเต้า
ได้จะเจออยู่ภูวัวก็ทุกเขาเลยครับเดินวน
เดินนึกว่าจะมีนมแม่เหรอลูกอืมนมแม่อยู่โน่นนี่มันเสา นี่มันกระไดลูก นี่กระไดค่ะ แต่นมแม่อยู่ตรงนู้น
กำลังฟินอย่าขวางเลยนะ
ตาปลือด้วยนะ
หน้ากำลังเคลิ้ม
ไม่มีนมตรงนี้ไม่มีนมค่ะ นมอยู่นู่นลูก
มันเป็นเรื่องของ feeling ค่ะ
นี่ดูดิ
ดูไม่ดูละ
นมแม่อยู่ตรงนู้นนะแม่ก็เกาใหญ่
เออแม่ก็คัน ทางนี้ก็ดูดนมนมทิพย์อยู่
นมแม่อยู่โน่นลูกอืมนมแม่อยู่โน่นค่ะกันยา กันยาลูกเขารู้ไหมว่าเขาชื่อกันยา
รู้ครับ
กันยาลูกมา กันยามาลูกมากันยา กันยาลูก กันยาไปทางไหนอ่ะ
แม่เดินไปแล้วค่ะ
กันยาตามแม่ไปลูก กันยาตามแม่ไปนะ
กัญญามากัญญากัญญา
กันยา หน้าเหมือนหนูไหมหน้าเหมือนหนูไหมป้าไม่มีงวงนะ ป้าไม่มีงวงลูก เออ
แต่งหน้าให้แต่งหน้าให้
ใช่ไหม ป้าแต่งหน้ามาแล้วลูก ป้าผัดหน้ามาแล้ว
ใส่ใส่ใส่น้ำแร่หน่อย
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำแร่อันนี้
น้ำแร่น้ำลาย
อันนี้เป่าออกซิเจน อันนี้เป่าโอโซนเหรอลูกใช่ไหมใช่เปล่าครับอืมเอาพังยูกิ พังแม่ยูกิเอามาไหมเอาไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวผักตกบ่อน้ำเลย
แต่
เดี๋ยวพี่ยูกิบอกว่าถามฉันก่อนหรือเปล่า
ช้างช้างผลักกันยาผลัก
แต่พังยูกินี่ไม่มีนมนะ
เออ
เดี๋ยวต้องขูดให้กินหัวปลี อะไรลูก ไม่ถึงน้ำลูก ไม่ถึงน้ำหืมหืมว่าไงลูก เดี๋ยวป้าจะลุ้นน้ำหนักหนูนะ วันไหนถึงร้อยป้าเลี้ยงฉลองเลยนะเออวันไหนป้าถึงร้อยนะป้าหาของขวัญให้เลยนะ
อืม
โอเคไหมหืมคนดี เดี๋ยวป้าให้เขามาดูขาหนูหน่อยนะลูกนะ เพราะขาหนูก็ผอมซะด้วยดิลูกเอ้ย
อ๋อ
หืมขาหนูสี่ขารวมกันเท่าขาป้ายูกิขาหนึ่งค่ะลูก
เอาเอาดมหัวดมหู
อืมกันยาเอ้ยลูกแค่ได้ หนูเดินทางมาถึงแค่นี้ก็ดีใจแล้วลูกนะใช่ไหม
ครับผมครับ
คนหนึงต้องหันมองธารินเบรกหัวไว้
ฮัลโหลฮัลโหล
เอานอนนอนนอนจะนอนเหรออืมนอนเล่น
เอ้าธาริ น
เราซนใช่ไหมลูก
ได้
ครับเรื่องอะไรครับ
คนไหนซนกับกันเนี่ย คนนี้เหรอ แต่เขาอยู่กันได้ไหมจ๊ะ แล้วเรียกชื่อเขาเขารู้ไหมหรือยังไม่ค่อยรู้
เริ่ม
เริ่ม
ได้แล้ว
เริ่มได้แล้วครับ แล้วคนนี้ล่ะคะ เหมือนกัน
ได้ก่อน
อ๋อทีนี้พอจะเรียกกันยาก็จะรู้มากกว่าธารินไหมแล้วแม่วันดีนี่เขารู้ชื่อแล้วกันใช่ไหมแล้วเขารู้แล้วใช่ไหมเขามีลูกสองตัวเก่งมาก อร่อยใช่ไหม อร่อยไหมลูก บอกป้าที่อร่อยไหมคะ
ว่ามาตอบมาตอบด้วยค่ะ
อร่อยไหมแล้วน้องกินสองเต้าไหมคะ กินสองเต้า
คล่องมากครับ
โอ้ยแม่บือลาลูก
ตัวนี้
เนี่ยเขาต้องมี skill ในการใช้ลิ้นกับใช้กล้ามเนื้อในการบีบให้เป็นสุญญากาศ ซึ่งตอนกันยามากันยายังไม่มีทักษะนี้
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เก่งมาก
ต้องโชว์ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กันยาอวด
เก่งมากต้องดู
เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ
เมื่อเมื่อวันก่อนดูคลิปเจ้ามีนานางกินคนเล่นนางนางดึงนมเลย
ไม่ไม่ได้
กินนมโชว์หน่อย
กินนมโชว์เหรอลูก
กินนมโชว์
อ๋อกินนมเหรอลูกเออ นมเหรอโอ้ยตัวน้อยเดือนหนึ่งแล้วนะสวัสดีแม่ปืนลาแม่ปืนลาลูกสวัสดีนะแม่ปืนลานะคะ
คือลาก็ยัง recover ตัวเองอยู่ครับ เพราะว่าลกออกช้า
ยังเจ็บแผลอยู่
เนี่ย
เอ้ยยังไงอ่ะ
นี่ อันนี้ตัวผู้
บือลาเหรอลูก เอ้ยไม่ใช่เมคา
ไม่
เมคาเหรอลูกกินนมแม่อยู่เหรอลูกโอ้ย
หันซ้ายหันขวาเนี่ยเออ
ลอดใต้ท้องแม่ได้พอดีเลยว่ายังไงเมคาป้าจับงวงหน่อยได้ไหมป้าจับงวงหนูได้ไหมคะอ๋อจะกินนมแม่
ตัวนี้เกิดวันที่
กินนมก่อนครับ
เอากินนมใช่ไหมอร่อยไหมลูก บอกป้าที่อร่อยไหมคะ
มาตอบมาตอบด้วย
อร่อยไหมลูก แล้วน้องกินสองเต้าไหมคะ กินสองเต้าไหม
คล่องมากครับ
ขอขอบคุณคลิปภาพน่ารักและเรื่องราวดีๆ จากคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาครับ